มาเยี่ยมพี่ตูนนะครับ
ชุดดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ผมว่าที่ที่จริงวันนั้นถ้าเกิดสมมติไม่อยู่โลก
เอาเตรียมทำความเคารพค่ะ ห้าสี่สามสอง
พี่เต้ลืมอะไรปะ เสื้อพี่เต้อะโอ้โหอะไรวะเนี่ย
สนุกปะ
เนี่ย
นี่ชวนมาสนุกกันเลยนะ
สนุกมากๆ
สนุกมากเลยเหรอ สนุกไหม
เล่นเกมด้วยอยู่ตอนเนี้ย
เหรอ มีแต่คนเล่นเกม
เกมว่า ใครลืมตาก่อนคนชนะ
ง่วง
มาออฟก็ยังเดินสายไม่เสร็จหรอกเพราะว่าเข้าแฉปะ
ไปสงกรานต์ดูดิเฮ้ยดูดิมันสนุกจ้ะมันสนุกนะ เฮ้ยสนุกไปเปล่าสนุกไปจุ่ม
สงกรานต์ที่ไหน สงกรานต์ที่ไหน
สงกรานต์ที่ชั้นสามสิบมันจะไปสาดน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
เดี๋ยวทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ
สองหนึ่งก็ปล่อยย่านหรอครับ
แล้วเมื่อวานทำผมทรงอะไรอ่ะ
ทำไมพี่ตั้มทำให้ไม่เป็นไร
เอาละขาดคนนี้ไม่ได้นะครับเกรซพลจาก Conversation Thailand และแก๊ปกิติชัดจาก Conversation ฮีโร่ของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ น้องกันโอเล่เกรซแก๊ปแล้วก็น้องนิกด้วยนะครับ มากันที่หน้าเวทีแล้วนะครับ วันนี้เป็นอควาแมนนะฮะ แล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังคลั่งไคล้อควาแมนมากเลยนะครับ เหมือนกับแฟนๆนี่คลั่งไคล้น้องกันเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ยก็กันชื่นชอบเพราะว่ากันเนี่ยปกติแล้วอ่ะกันเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำสามารถควบคุมน้ำได้
ครับ
และที่สำคัญคุยกับปลาได้ด้วยกันอยากลองคุยกับปลาได้
ก็เลยอยากจะคุยกับปลา
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้มาเป็นอควาแมนนะครับ
ใช่ครับ
เอาเสียงปรบมือให้กับน้องกันหน่อยครับ
ฝากอะไรถึงคุณกันอรรถพันธ์หน่อยค่ะ
ตั้งใจทำงานนะครับ
แล้วตัวเองไม่ตั้งใจเหรอ
ก็ตั้งใจอยู่อะครับ จุ๊บ
ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเลยครับกรี๊ดกันดังๆหน่อยครับ โอ้โห นะครับมาแล้ว ค่ำคืนนี้ด้วยนะครับน้องกันโอเล่เกรซแก๊ปแล้วก็น้องนิกด้วยนะครับ มากันที่หน้าเวทีแล้วนะครับ เอาละครับถ่ายภาพกันเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เอาเลยครับถ่ายกันให้เยอะๆ
เออ
ครับ
มาทำงานเหรอครับวันเนี้ย
นี่มาทำงาน
อุ้ยขอดูเสื้อข้างในหน่อย ได้ได้ไหมเออ
ก็เป็นแค่นี้เองครับแต่เราก็
แบรนด์ตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
คือเรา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 ใส่ใจในของที่เขาทำให้
Justice League เลยใช่ไหมครับ